สวัสดีจ้า มามื้อนี้นี่กินป่นปูจ้า โอ้ยผักกระเดามันผักกระเดางามๆปูนาเนาะ มาเด้อมากินนำกันเบิ่งเด้อผักกระเดา กระเดาแซ่บๆนี่โหดเลย ตักป่นปูใส่ ป่นปูนามันมันแซ่บๆพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้ามื้อเช้านี้เด้อ เนี่ย ผักมึงดูผัก นี่ผักพายเพิ่นเอิ้นอันเฮาเอิ้นผักคันจอง ผักสะเดา มะเขือแข้ง มะเขือจ้า ผักชีลาว ผักถั่วพู ไอ้ผักเลียนฟ้าก็มีนี่ผักกระถินก็มีโอ้ผักหลายๆอย่าง ยายน้อยพาแซ่บมากินผักจ้ะ มาเอาให้เบิ่งแล้วจั่งสิกินดอก มามามาผู้ใดสิกินนำกันก็ฟ้าวมาเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้รายงานตัวแล้วเด้อ คิดฮอดทุกคนเด้อ อยู่ดีมีแฮง เห็นกันในเฟซก็ฮู้แล้วว่าอยู่ดีมีแฮง ไอ้คอมเมนต์มาในเด้อผู้ใดอยู่ดีสำบายทางไหนเพื่อนฝูง เพื่อนๆในเฟซหรือว่าเพื่อนๆที่เคยฮักกัน สนิทกันก็ทักทายมาในเด้อจ้าคิดฮอดทุกคน ดูแลสุขภาพให้ดีนะจ๊ะช่วงนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝน รักษาสุขภาพให้แข็งแรงทุกคนนะจ๊ะ สวแล้วสวอย่างพวกเรา ดูแลกันนะจ๊ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย